ที่เชียงใหม่ ยินดีต้อนรับ ให้เราได้โอบกอดเธอไว้ เพราะเชียงใหม่ มีแต่ความรัก และพร้อมจะดูแลเธอด้วยหัวใจ ทิ้งอะไรเก่าๆให้ลืมเขาแล้วมาเชียงใหม่ทิ้ง
มาทุกปีก็เจ้านี่ไปจะมาทุกปีก็เจ้าจะมาทุกปีก็เจ้า
ฮะ อ๋อแน่นอนล่ะ แน่นอน
มานั่งหลักหลานมาครบพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
พร้อมใจกันหมด
ท่านทักษิณแบบหน้าตายิ้มแย้มเลย
มันผลสุดท้าย ความสุขมันอยู่ที่เรื่องของ ครอบครัว
เจ้า
แหมสัมภาษณ์เนียนเลยนะ
ก็ดีใจที่ว่าคนยังบ่ลืมเถอะ บ่ลืมคนเฒ่าคนหนึ่ง
แต่ว่าพระอาจารย์เปิ้นตักคุณทักษิณว่าโอ้หน้าบอกแก่เลย
ก็ พยายามมันปิกมาอยู่กับครอบครัวจิตใจมันก็อิ่ม
เจ้า
จิตใจมันอิ่ม
อะไรนะเมื่อกี้
บ่เหมือนอยู่ห้องบ้านตำรวจ
<laughs> มันเป็นยังไงเจ้า
จิตใจมันแบบ มันห่อเหี่ยวนิดหน่อย มันก็เลย เป็นอย่างก็ลำบากหน่อย
มาอยู่อย่างนี้ก็คือพร้อมหน้าพร้อมตาหลาน 7 คน
แม่ หลานนี่มัน
โอ้
วัยนี้เป็นห้องว่าวัยรักลูกหลงหลาน
อืม